แกะแนวคิดมุมมองของดร.นิเวศน์นะครับกูรู VI คนดังของประเทศไทยว่าเขาเนี่ยมีมุมมองต่อตลาดทุนตลาดหุ้นช่วงนี้อย่างไรบ้างนะฮะและตลาดคริปโตล่ะเป็นยังไงเหมาะสมที่ลงทุนหรือเปล่าเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้จะชวนคุยถึงมุมมองของดร.นิเวศน์นะครับท่านเนี่ยเป็นอาจารย์โอ้โหคนดัง VI คนหนึ่งเลยนะครับที่ได้แสดงทัศนะนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยนะครับมีเรื่องของคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ Bitcoin ด้วยนะครับซึ่งพาดหัวเนี่ยค่อนข้างที่จะดูโจ๊ะรุนแรงเหมือนกันนะครับเทรดคริปโตเนี่ยคือการพนันแบบไม่ผิดกฎหมายใครต้องการคาสิโนเหรออะไรแบบนี้เนี่ยนะครับพอเป็นหัวข่าวที่แบบค่อนข้างโจ๊ะอะไรแบบนี้นี่นะครับมันอาจจะทำให้สาวกคริปโตหลายคนเนี่ยที่แบบฟังผิวๆผ่านๆเนี่ยนะครับก็จะไปคอมเมนต์จับจ้วงนะครับโอ้โหท่านด็อกเตอร์กันเป็นแถวเลยครับแต่ความจริงๆในบทความนี้นะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแล้วก็ไม่ได้โจมตีอะไรกับคริปโตบิตคอยน์อะไรแต่อย่างใดนะและมีมุมมองสำหรับนักลงทุนรุ่นใหม่ด้วยว่าเฮ้ยถ้าคุณจะลงเนี้ยคุณจะต้องเตรียมตัวรับมือกับอะไรบ้างนะครับเพื่อให้ไม่เป็นการเข้าใจผิดแล้วไม่เป็นการแบบเอาไป mention กับด็อกเตอร์นะฮะผมจะมาเล่าตีแผ่ฟังว่ามุมมองของท่านเนี่ยท่านมองอย่างไรและถ้าคุณจะลงต้องรู้อะไรบ้างครับเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมานะครับดร.นิเวศน์เนี่ยก็เป็นกูรู VI นะครับที่ทำกำไรจากวิกฤตในช่วง 40 อะไรเงี้ยได้อย่างเป็นกอบเป็นกำนะได้ออกมาให้ทัศนะเกี่ยวกับเรื่องภาพรวมของตลาดหุ้นนะครับในมุมมองที่ว่าวิกฤตจริงเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นหรือใกล้เกิดขึ้นอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับแต่เนื้อหาเนื้อความเนี่ยนะครับได้พูดถึงว่าวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ตลาดเนี่ยซึมเศร้านะครับราคาค่อนข้างประหยัดราคาค่อนข้างถูกนู่นนี่นั่นเลยนะครับแต่การเกิดขึ้นครั้งนี้ของวิกฤตที่เกิดโควิดก็ตามเนี่ยนะครับมันดูไม่เหมือนกับการเกิดครั้งก่อนๆนี้นะครับครั้งก่อนนี้มีการซึมยาวร่วงอย่างรุนแรงมากๆนะครับกว่าจะกลับมาได้เนี่ยกินเวลานานนะครับซึ่งการที่เกิดการเติบโต all time high เนี่ยนะครับมันก็ต้องร่วงลงมาเป็นวัฏจักรของตลาดทุนอะไรเงี้ยไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรแต่ดร.นิเวศน์ตั้งคำถามว่าการเกิดวิกฤตครั้งนี้ pandemic เนี่ยครับเซ็ตอะไรก็ร่วงนะหรือดาวโจนส์อะไรก็ร่วงเนี่ยนะครับมันเกิดการบิดเบือนเกิดขึ้นโดยการพิมพ์สภาพคล่องเข้ามาครับอัดฉีดเงินเข้ามาบวกทั้งพวกแอปต่างๆนานาทำให้คนสามารถเข้าถึงเทรดหุ้นหรือซื้อหุ้นได้ค่อนข้างที่มันง่ายขึ้นครับทำให้ราคาเนี่ยดีดกลับตัวอย่างรวดเร็วและขึ้นเป็น all time high อีกครั้งหนึ่งคำถามคือว่าไอ้สิ่งพวกนี้เนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะแต่ในมุมของพื้นฐานเนี่ยมันยังไม่ได้กลับมาอะไรขนาดนั้นเลยนะครับและถ้าวันนี้เนี่ยนะครับจะเกิดการลดการอัดฉีดเนี่ยหรือแม้กระทั่งการดึงเงินออกไปเนี่ยเราอาจจะได้เห็นสิ่งที่เรียกว่าวิกฤตจริงเนี่ยอาจจะใกล้เกิดขึ้นแล้วก็ได้เพราะวิกฤตที่ควรจะเกิดมันยังไม่เกิดเลยเหมือนมันกำลังโกงความตายไปแล้วในรอบก่อนหน้านี้ครับซึ่งเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับในมุมมองของดร.เนี่ยแกบอกว่าในอดีตเนี่ยนะครับถ้าเกิดวิกฤต crash ขึ้นมาเนี่ยพวกหุ้นตัวใหญ่หุ้นที่พื้นฐานดีเนี่ยมันจะลงค่อนข้างน้อยแต่พวกหุ้นที่มันซิ่งซิ่งหุ้น tech หุ้น growth รุนแรงอะไรอย่างเงี้ยครับที่อาจจะใช้ความคาดหวัง เติบโตเร็วแรงเนี่ยพอเกิดมันจะร่วงแรงได้มากกว่าอันอื่นนะครับนั้นถ้ามันเป็นจริงอย่างที่เขาว่าเนี่ยการเกิดวิกฤตจริงรอบนี้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ตั้งคำถามว่ามันจะเกิดขึ้นเหมือนเดิมไหมนะฮะที่หุ้นโตเร็วแบบหุ้นดิจิทัลเนี่ยนะครับหุ้นยุคใหม่เนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยจะร่วงจะตกหนักที่สุดนั่นเองครับโอเคหากมองประเด็นนี้นะครับก็ค่อนข้างเข้าใจได้นะครับเมื่อแบบเกิดความเครียดหนักๆนะเงินก็ไหลไปดูหุ้นตัวใหญ่หุ้นพื้นฐานดีๆนะครับแต่หุ้นที่ถูกคาดหวังสูงเช่นเติบโตนะเช่นหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยคือในมุมของดรเนี่ยก็บอกว่าอันเนี้ยมันอาจจะมีค่าพรีเมียมเยอะคนที่เข้ามาซื้อเน้น growth เยอะแต่พอมันเกิด panic จริงๆเนี่ยนะครับพอมันไม่มีพื้นให้ยืนเนี่ยมันอาจจะตกได้รุนแรงก็ได้นะครับดังนั้นกำลังเพ่งเล็งนะครับว่าถ้าวิกฤตจริงเกิดขึ้นพวกกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยนะครับอาจจะนะฮะเป็นจุดที่ panic แล้วก็ร่วงได้หนักก็ได้ครับซึ่งก่อนหน้านี้ทางดร.นิเวศน์เนี่ยครับได้พูดถึงตัวคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับก็มีการพาดหัวข่าวที่ จวดๆเหมือนกันเช่นบอกว่าอวสานของเหรียญคริปโตหรือไม่นะครับและบทความล่าสุดเลยที่บอกว่าเหรียญคริปโตเนี่ยคือการเล่นพนันแบบไม่ผิดกฎหมายนะครับโอเคก่อนที่หลายคนจะเข้าใจว่าวิดร.นิเวศน์ทำไมต้องว่าคริปโตด้วยผมขอ ตีแผ่มุมมองของท่านและกันจะเห็นว่าท่านเนี่ยมองอะไรยังไงบ้างนะครับในเมื่อประมาณวันที่ 22 พฤษภาคมเนี่ยนะฮะเขาได้พูดถึงว่าเฮ้ยบิตคอยน์และคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับถูกแรงกระทบอย่างหนักเลยมีความกดดันนะครับเรื่องของการเก็บภาษีของสหรัฐอเมริกานะครับว่าถ้าคุณเทรดกำไรเนี่ยนะต้องเสียภาษีด้วยแต่ขาดทุนอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เลยตั้งคำถามว่าเอ้าวันนี้เนี่ยถ้าคนเนี่ยเทรดกำไรต้องเสียภาษีและขาดทุนไม่มีใครมาช่วยเนี่ยนะใครจะไปอยากเทรดครับอีกทั้งมีประเด็นเรื่องของรัฐบาลจีนต่างๆนานานะครับที่มีการแบนนะฮะบิตคอยน์และเหรียญคริปโตต่างๆเนี่ยไม่สถาบันทางการเงินหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปยุ่งกับเงินดิจิตอลเหล่านี้ครับอีกทั้งมีการแบนนะฮะเหมืองบิตคอยน์ให้แบบไล่ออกจากประเทศด้วยนะฮะก็เรียกว่ากดดันอย่างหนักเลยครับโดยท่านมองว่าความเสี่ยงของคริปโตเคอเรนซีหรือเงินดิจิตอลเนี่ยนะครับมีความเสี่ยงที่สูงมากนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการที่รัฐบาลต่างๆกฎเกณฑ์ทางด้านการเงินต่างๆเนี่ยมันไปชนกันไงครับดังนั้นจะเห็นรัฐบาลเนี่ยมาควบคุมนะครับมาครอบงำหรือมาลดทอนคุณค่าประโยชน์ให้มันลดน้อยลงนะครับซึ่งดร.เวชบอกว่านะครับการที่มันออกแบบมาให้ไม่มีใครควบคุมได้เนี่ยมันการประกาศสงครามย่อยๆเลยนะครับหรือพูดอีกมุมหนึ่งว่าเมื่ออำนาจเก่าไม่ยอมตายอำนาจใหม่ต่อสู้ดิ้นรนเพื่อที่จะเกิดความชั่วร้ายจึงปรากฏนะฮะโอ้โห ฟังแล้วมันดู epic แล้วก็มันมากเลยนะครับผมให้เห็นภาพคร่าวๆคือในมุมมองของดร.นิเวศน์เนี่ยนะครับไอเหรียญคริปโตเคอเรนซีหรือบิตคอยน์พวกนี้นะครับมีความเสี่ยงอยู่ซึ่งอาจจะโตได้นะครับบอกเฮ้ยอาจจะโตได้นะเขาไม่ได้เถียงว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่เจ๋งหรือมันโตไม่ได้หรือการเกิด mass อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงเยอะครับนั่นก็คือเรื่องของการที่ผู้คนเข้ามาเนี่ยครับมีทั้งอารมณ์นะมีความคาดหวังสูงนะครับเรื่องความคาดหวังเนี่ยมันไม่ได้มีพื้นฐานอะไรรองรับเหมือนกับไอ้บทความก่อนที่ผมพูดถึงว่าถ้ามันไม่มีพื้นฐานรองรับเนี่ยเวลามันเกิด panic ความหวาดกลัวอารมณ์เข้ามาเนี่ยมันจะร่วงได้รุนแรงนั้น คริปโตเคอเรนซีเนี่ยผันผวนรุนแรงอยู่แล้วนะครับไม่พอครับประกอบว่ามันเป็นเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับมันจะไปชนกับผู้มีอำนาจเข้าสวรรค์ซึ่งวันนี้เราเห็นภาพแล้วว่าไปชนแล้วนะครับทางการจีนเองก็แบนขับไล่เหมืองออกนะฮะอเมริกามีที่ทางที่จะเก็บภาษีนะครับหรือแม้กระทั่งการที่มันออกแบบเป็นเงินสกุลที่ไม่มีใครควบคุมเนี่ยสุดท้ายเนี่ยแหมมันท้าทายกับขั้วอำนาจเก่ายังไงเขาก็ต้องขัดแข้งขัดขาหรือกัดกันหรือควบคุมหรือบั่นทอนคุณประโยชน์ของมันจนเหี้ยนเลยครับซึ่งดร.บอกอีกนะครับว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้เจอพวกหุ้นสตาร์ทอัพสุดยอดความฝันต่างๆนานาที่มันดู hype มันดูอลังการเลิศเลอนะครับที่แบบให้ผลตอบแทนถึง5เท่า10เท่าในเวลาอันรวดเร็วเย้ายวนมากมายนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยคนรุ่นใหม่ก็จะต้านไม่ไหวแล้วนะครับแต่ว่าดร.เนี่ยเขาบอกว่าเขาผ่านช่วงเวลาที่มีประสบการณ์แล้วกันนะเขาแบบเก๋านะครับผ่านช่วงเจ็บปวดนะผมมักจะทนได้นะฮะผมเฉยกับสิ่งที่ผมไม่รู้จริงอันนี้ถือว่าดีนะหมายถึงว่าถ้าไหนเขาไม่รู้จริงเนี่ยนะครับต่อให้มันดูเซ็กซี่ขนาดไหนเนี่ยก็จะเฉยยอมพลาดโอกาสทองนะครับแต่จะไม่ยอมพลาดกับความอยู่รอดจากหายนะนั่นเองครับผมว่าอันเนี้ยคมนะคือนะคุณต้องเข้าใจว่าดร.เนี่ยนะครับเป็นสไตล์ VI นะครับลงทุนในสิ่งที่รู้สิ่งที่พื้นฐานต่ำกว่าความเป็นจริงนะครับถ้าวันนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีอะไรที่เฮ้ยเขาไม่ได้เข้าใจขนาดนั้นไม่รู้เนี่ยนะครับก็จะไม่เล่นในเกมที่ไม่ใช่ทางแล้วกันนะซึ่งอันนี้ผมว่ายอดเยี่ยมและเป็นมุมมองที่ดีนะครับสำหรับนักลงทุนรุ่นใหม่ด้วยนะครับซึ่งมาในบทความล่าสุดเนี่ยนะครับที่บอกว่าเฮ้ยมีความยุ่งเกี่ยวหรือความสอดคล้องเหรียญคริปโตกับการพนันแบบไม่ผิดกฎหมายเนี่ยนะครับซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยนะครับดร.นิเวศน์เนี่ยได้พูดถึงคาสิโนต่างๆว่าทำไมช่วงนี้เนี่ยคาสิโนเนี่ยไม่ค่อยมีท่าทีการต่อต้านอะไรเลยนะครับเพราะว่าเป็นเพราะพวกคนต่างๆอาจจะไปเล่นคาสิโนออนไลน์แล้วก็ได้นะครับหรือว่าเฮ้ยอาจจะไปซื้อขายคริปโตต่างๆแบบก็ดูได้เร็วแรงดีนะครับดร.พูดว่าคนจำนวนมากเนี่ยนะครับอาจจะบอกว่าการซื้อขายคริปโตหรือเหรียญต่างๆเนี่ยนั่นไม่ใช่การพนันนะฮะมันการลงทุนนะหลายคนคริปโตบอกว่าเฮ้ยการซื้อเหรียญคริปโตมันคือการลงทุนไม่ใช่การพนันนะครับนี่คือทรัพย์สินดิจิตอลที่กำลังจะเปลี่ยนโลกนะฮะซึ่งดร.ก็บอกว่าข้อนี้เนี่ยไม่เถียงนะครับแปลว่าเรื่องเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยดร.โอเคนะที่แบบจะมีเทคโนโลยีที่เติบโตอะไรมากมายหรือเปลี่ยนแปลงโลกอะไรพวกนี้ครับแต่ในมุมมองของดร.แล้วเขาบอกว่าเขาไม่รู้จริงว่าเหรียญคริปโตตัวไหนเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงโลกให้ดีขึ้นนะครับแล้วคิดว่าส่วนใหญ่แล้วกันเนาะเหรียญคริปโตเนี่ยก็จะเจ๊งไปเยอะนะครับซึ่งก็เห็นด้วยนะครับคือเหรียญคริปโตมันเยอะมากโอเคไหมมีบิตคอยน์มี Ethereum แล้วก็มีเหรียญ ถ้าเป็นสายบิตคอยน์จะบอกเอ้ย shitcoin เพียบเลยเนี่ยเหรียญ99เพียบเลยเนี่ยซึ่งก็สุดท้ายส่วนใหญ่ก็เป็นเหรียญที่เจ๊งไปนั่นแหละนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเหรียญที่ไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่ใช่การลงทุนที่ดีอยู่แล้วนะมันก็คือเป็นเหมือน shitcoin นั่นแหละนะฮะแต่ประเด็นคือว่าแล้วไอ้เหรียญที่ดีๆอย่างที่เขาว่ากันล่ะมันน่าลงทุนไหมอะไรแค่ไหนอย่างไรบ้างนะครับเขาบอกว่าต่อให้เป็นเหรียญที่ดีก็ตามเนี่ยครับมันก็มีความผันผวนที่รุนแรงมากเช่น Bitcoin สมมติ Bitcoin เราว่ามันเป็นเหรียญที่ดีถูกไหมเหรียญอันดับหนึ่งมันต้องดีอยู่แล้วถูกไหม มันอาจจะลงถึง 50% ก็ได้นะครับภายในเวลาไม่กี่เดือนเลยนี่นะครับดังนั้นเนี่ยต่อให้มีพื้นฐานที่ดีแต่มีความผันผวนแรงขนาด 50% แบบนี้เนี่ยนะครับสำหรับดรเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยขาดทุนหรือกำไรได้มหาศาลแบบเดียวกับการพนันนะฮะซึ่งหากมองมุมนี้ก็น่าสนใจนะครับแม้ถึงว่าเหรียญคริปโตโดยรวมนะอาจจะมีเหรียญที่ห่วยแตกอันนี้ก็คือละไว้ว่าอันนี้คือแย่แล้วกันจะเป็นเก็งในพนันอันนี้แล้วแต่จะเรียกเลยนะครับเหรียญห่วยๆนะเหรียญเก่าๆนะ ก็ไม่เถียงนะครับแต่เหรียญที่ดีเองเนี่ยก็ยังมีความผันผวนที่รุนแรงมากๆด้วยความผันผวนรุนแรงแบบนี้ต่อให้คุณแบบว่าเข้ามาก็ยังขาดทุนได้ถึง 50% เหมือนกันและอาจจะกำไรได้สูงด้วยนะครับหากในมุมมองแบบระยะสั้นรวดเร็วรุนแรงเนี่ยนะครับไม่ว่าคุณจะลงทุนเหรียญไหนอ่ะแต่ด้วยความผันผวนแบบนี้จะเป็นที่ดีหรืออาจจะไม่ได้ดีมากอาจจะกึ่งๆกันอาจจะแย่ไปเลยเนี่ยคุณก็ทำกำไรได้เหมือนกันดังนั้นในมุมนี้เขาจึงบอกว่ามันคล้ายกับการพนันนั่นเองครับซึ่งดรเนี่ยได้ไปเทียบกับพวกการลงทุนในตลาดทุนตลาดหุ้นหรือบริษัทต่างๆนะครับที่มีพื้นฐานนะเห็นไหมเขาจะเน้นคำว่าพื้นฐานนะครับคืออย่างนี้ฮะพวกที่เป็นหุ้นพื้นฐานเนี่ยต่อให้วันนี้เนี่ยราคามันร่วงมารุนแรงเท่าไหร่เนี่ยนะครับแต่ในระยะยาวเนี่ยนะครับราคาเนี่ยมันจะค่อยๆกลับในสู่ที่มันควรจะเป็นแล้วกันเพราะว่าผลตอบแทนหรือพื้นฐานมันดีมีรายได้เข้ามาหนุนมันค่อยๆผลักดันเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยนะครับกลับสู่ที่ควรจะเป็นนะครับดังนั้นเนี่ยมันใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Dollar Cost Average หรือ DCA ได้นะครับไม่เป็นไรราคาร่วงแล้วก็ค่อยๆช้อนเข้าไปอะไรเงี้ยซึ่งท่านให้บอกว่าให้เขียนก็บอกว่าการันตีว่าได้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวแน่นอนเลยนะอารมณ์เหมือนแบบว่าเฮ้ย ก็มั่นใจอ่ะถ้าแบบเป็นหุ้นน่ะแล้วพื้นฐานดีอ่ะนะครับราคาลงมาเนี่ย DCA ไปเถอะนะครับระยะยาวเนี่ยกำไรมั่นใจการันตีแน่นอนท่านใช้คำวันนี้เลยนะในมุมมองคำว่าการพนันของดร.นี่นะครับเขาหมายถึงว่าการเก็งกำไรในรูปแบบที่สูงสุดซึ่งการวิเคราะห์และการประเมินมีโอกาสผิดพลาดมากที่สุดนะครับและบ่อยครั้งมันก็ประเมินแบบแข่งกับคนอื่นนะฮะหมายถึงว่าเขากำไรแล้วต้องขาดทุนเราขาดทุนเขากำไรเหมือนมาเล่นจิตวิทยากันมากกว่าว่าฉันจะฟันเงินแกแกจะฟันเงินฉันอะไรแบบนั้นครับซึ่งอันนี้มันอยู่เหนือความควบคุมนะฮะแล้วมันเกี่ยวกับโชคด้วยนะครับซึ่งไม่เถียงเลยว่าการพนันหรือการเก็งกำไรเนี่ยผลตอบแทนมันค่อนข้างสูงนะฮะแต่ในอีกมุมนึงเนี่ยนะครับมันก็สร้างผลลัพธ์ที่ร้ายแรงค่อนข้างสูงด้วยนะฮะแล้วก็เห็นภาพว่าผู้เล่นกับเจ้ามือเนี่ยนะสุดท้ายผู้เล่นอาจจะขาดทุนแล้วกันว่างั้นครับดังนั้นถ้าสรุปมุมมองของดร.นิเวศน์นะครับท่านก็ให้คำแนะนำว่าถ้าคุณจะลงทุนกับอะไรคุณต้องเข้าใจกันว่าพื้นฐานด้วยว่ามันควรจะราคาเท่าไหร่ยังไงได้บ้างนะครับแต่ในมุมของคริปโตเคอเรนซีที่ท่านมองเนี่ยนะครับมันประเมินสิ่งที่พื้นฐานค่อนข้างยากมากเลยนะครับมันอาจจะไม่ได้ดูแบบเหมือนกับหุ้นที่มีรายได้ปันผลอะไรมาแบบนั้นเนี่ยมันมีความที่เติบโตรุนแรงผันผวนการแพร่กระจายการเก็งกำไรอยู่เยอะนะครับซึ่งพอเป็นรูปแบบนี้นะครับในมุมมองของ VI ที่ต้องใช้ข้อมูลในการวิเคราะห์เนี่ยนะครับหรือว่าต้องห้ามขาดทุนหรือขาดทุนให้ได้น้อยที่สุดแล้วยาวในกำไรสุดต้องแม่นต้องคาดการณ์ได้ด้วยข้อมูลที่มีอะไรแบบนี้คริปโตเนี่ยอาจจะใช้มุมนั้นไม่ได้นะครับเพราะมีปัจจัยหลากหลายที่ไม่สามารถที่จะควบคุมได้อยู่ดี อารมณ์ตลาด high ขึ้นมาราคาอาจจะ moon เลยก็ได้ หรือว่าตลาด panic มาราคาจะร่วงยับก็ได้ครับ มันอาจจะไม่ได้ล้อตามพื้นฐาน โอเคพื้นฐานอาจจะมีก็จริงครับ แต่ในช่วงเวลาระหว่างวันระหว่างเดือนเนี่ยมันผันผวนจนบางครั้งพื้นฐานอาจจะไม่ได้ยึดเหนี่ยวอารมณ์คนได้ขนาดนั้นเพราะคนอาจจะใช้อารมณ์มากกว่าถูกไหมฮะอาจจะแบบใช้ความหายความกลัวช่วงนั้นมากกว่านั้นผันผวนเนี่ยมันจะรุนแรงทำให้คุณอาจจะขาดทุนก็ได้ครับ ซึ่งในเรื่องของการยอมรับระดับโลกเองเนี่ยถ้าพูดถึงบทความที่แล้วท่านก็บอกไว้ว่าเฮ้ยมันมีปัญหาเรื่อง regulator กฎหมายประเทศนะที่จะมาขัดแข้งขัดขาหรือควบคุมหรือแม้กระทั่งลดบั่นทอนประสิทธิภาพของมันนะครับ แต่ว่าพอเป็นมุมนี้นะครับทำให้การประเมินมูลค่าสำหรับดรเนี่ยมันแทบทำไม่ได้เลยเรียกว่าทำไม่ได้เลยแล้วกันนะครับ มันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงโลกได้นะ มันมีโอกาสมากและยิ่งใหญ่แบบจะเปลี่ยนแปลงเหมือนอินเทอร์เน็ตแบบสุดยอดได้เลยนะ แต่ในอีกมุมนึงเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะแป๊กเหมือนกันและเหรียญนั้นก็แทบจะไร้ประโยชน์ถ้ามันแป๊กไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครจะลงทุนในมุมของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับในการคาดการณ์ทำนายราคาระยะยาวทำไม่ได้เนี่ยนะครับหรือระยะสั้นเนี่ยก็ถูกผันผวนตามกฎเกณฑ์นักเก็งกำไรหรืออารมณ์ตลาดเฉพาะช่วงเนี่ยนะฮะการเข้าไปเล่นในแบบนี้เนี่ยต้องคิดว่านี่คือการพนันนะครับท่านเขียนมาแบบนั้นนะสุดท้ายก็ต้องให้รู้ด้วยว่าตัวเองเนี่ยกำลังเล่นกับอะไรนะครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียความผันผวนอะไรแบบไหนและกลยุทธ์อะไรที่จะมาควบคุมลดทอนความเสี่ยงในการลงทุนแบบนี้ที่ผันผวนสูงได้เติบโตได้รุนแรงได้และก็มีโอกาสความเสี่ยงที่จะแป๊กได้เหมือนกันนะครับก็ฝากเอาไว้กับนักทุนทุกคนนะส่วนผมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าบทความนี้ดีมากแล้วก็มีประโยชน์มากได้เห็นมุมมองของนักทุนสาย VI นะครับและสิ่งที่ท่านพูดมีเหตุผลนะไม่ได้โจมตีอะไรเกี่ยวกับ Bitcoin หรือแม้กระทั่งคริปโตว่ามันไม่ดีเหมือนแย่นะครับแต่ให้มองว่ามันเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงนะกันนะครับระยะสั้นเนี่ยอาจจะผันผวนมากจนไม่สามารถใช้องค์ความรู้หรือการตั้งพื้นฐานนี้นะครับมารองรับได้เลยการ DCA เนี่ยอาจจะไม่ได้ผลก็ได้เพราะว่าจะมีโปรเจกต์หลายโปรเจกต์ที่แป๊กนะก็ต้องแบ่ง2อย่างนะครับแต่คริปโตมีหลายเหรียญนะครับอันนี้ผมพูดโดยรวมนะไม่ใช่แบบเหรียญแบบบิตคอยหรือเหรียญดีๆนะแต่แบบโดยรวมเนี่ยนะครับให้คุณเข้าไปเนี่ยโดยคิดว่ามันมีโอกาสการเติบโตข้างหน้าเช่น Metaverse หรืออะไรก็ต่างๆนานาเนี่ยแต่สิ่งเหล่านี้ก็มีโอกาสที่จะแป๊กได้อยู่ดีนะครับด้วยความกดดันของรัฐบาลกฎหมายภาษีต่างๆนานานะแล้วตัวคริปโตเคอเรนซีเองมันดูเหมือนจะมาต่อต้านระบบรวมศูนย์ของทางภาครัฐอะไรแบบนั้นด้วยนะครับแต่ไม่ได้บอกว่ามันจะยิ่งใหญ่สุดยอดไม่ได้นะครับแต่ในมุมหนึ่งเนี่ยมันเป็นไปได้นะและก็แป๊กได้เหมือนกันนะครับนั้นเนี่ยอย่างแรกก็ต้องเลือกเหรียญให้ค่อนข้างดีนะครับต่อให้เลือกเหรียญที่ดีแล้วก็จะมีความเสี่ยงความผันผวนด้วยก็ต้องดูว่ากลยุทธ์ที่ใช้ในมุมมองผันผวนแบบนี้คืออะไรจะได้เข้าใจถึงลงทุนนะครับสุดท้ายดร.เวชบอกว่าเขาเนี่ยเป็นสาย VI นะครับอาจจะไม่ได้แบบต้องตามทุกเวฟตื่นเต้นเร้าใจอะไรแบบนั้นไม่ต้องโตขึ้น5ขึ้น10เท่าอะไรอย่างเงี้ยครับเขาอยากลงทุนที่เขารู้สึกอุ่นใจมั่นใจและมีความรู้นะครับก็เรียกว่ายอมตกรถได้ยอมตกรถยอมพลัดแบบท้องได้นะครับแต่ไม่ยอมที่จะเอาความหายนะนะครับหรือเอาให้มีกับความหายนะเข้ามาสู่ตัวเรานะฮะผมว่ามุมมอง VI เนี่ยก็ชัดเจนแล้วก็ดีมากๆที่จะแบบเป็นแก่นให้ตกผลึกสำหรับนักลงทุนที่จะเลือกสายของตัวเองบางคนชอบสายอะไรคุณลองเลือกสายดูนะครับเข้าใจตัวเองก่อนดีกว่าที่จะไป พยายามจะควบคุมตลาดซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับในคลิปนี้ก็ตั้งใจที่จะมาเล่านะครับบทมุมมองของดร.นิเวศน์เพื่อเป็นองค์ความรู้เป็นแนวคิดให้นักลงทุนหลายคนเอาไปปรับใช้กับตัวเองแล้วกันเนาะไม่อยากให้แบบมา mislead ว่าดร.นิเวศน์ด่าบิตคอยน์อะไรแบบนี้เดี๋ยวแฟนคลับสาวกคริปโตก็จะไปว่าท่านอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เข้าใจว่าเฮ้ยมุมมองที่ส่งมาอะไรด้านที่ถูกเอ้ยมีนะอะไรเงี้ยจะได้แบบเอาปรับใช้กับตัวเองได้นะครับโอเคมาสรุปคลิปนี้กันก่อนคุณรับความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้ผมพูดถึงมุมมองของดร.นิเวศน์นะครับถ้าเป็นกูรู VI ของไทยนะครับก็โด่งดังตั้งแต่ในปี 40 ลงทุนใน CPO อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งท่านได้พูดถึงวิกฤตว่าอาจจะเกิดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับในเรียกว่าวิกฤตจริงนะฮะเพราะการย่อรอบที่แล้วเนี่ยมันดูย่อแบบไม่ค่อยย่อเลยไม่เรียกว่าย่อดีกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับวิกฤตที่เกิดขึ้นในปีก่อนๆหน้านี้นะครับการร่วงหล่นการจากร่วงหล่นจากจุดสูงสุดเป็นเรื่องปกติของไซเคิลของมันนะครับพอมาร่วงครั้งนี้เนี่ยมันดูดีกลับตัวไปเลยเพราะอาจจะมีการบิดเบือนการโกงความต่างในการอัดฉีดเงินเพิ่มสภาพคล่องใหม่เข้ามาเยอะๆทำให้วิกฤตจริงนั้นยังไม่เกิดนั่นเองนะครับแต่ถ้าวันนี้เนี่ยนะครับการถอนสภาพคล่องออกไปเนี่ยการขึ้นดอกเบี้ยที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอาจทำให้เกิดวิกฤตจริงมาอีกก็ได้นะครับและพอย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยการที่เกิดวิกฤตจริงๆแล้วเนี่ยหุ้นที่กระทบสุดๆก็เป็นหุ้นพวกหุ้น growth หุ้นซิ่งหุ้นเร็วแรงนะครับหุ้นแบบโตเร็วนะครับแต่หุ้นพื้นฐานเนี่ยจะยังคงอยู่ได้หรือว่าไม่กระทบมากนั่นเองแล้วก็กลับมาได้เร็วกว่านั้นเขาก็อาจจะมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดขึ้นอาจจะเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งนึงนะที่หุ้นเร็วแรงที่แบบโตมาในช่วง 2-3 ปีเนี้ยอาจจะร่วงหนักก็ได้นะครับอันนี้คือมุมมองของท่านนะ2คือมาพูดถึงคริปโตแล้วก็ตัว Bitcoin นะครับแล้วก็มีมุมมองว่าเฮ้ยมันจะเป็นการพนันหรือเปล่านะครับคืออย่างแรกเนี่ยนะครับในมุมมองของท่านเนี่ยท่านมองว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยอาจจะเป็นเทคโนโลยีที่ดีก็ได้หรือแบบจะเติบโตก็ได้และแต่มันก็มีความเสี่ยงหลายๆทางด้วยเช่นกันนะครับความเสี่ยงทางไหนบ้างครับด้าน regulator นะครับด้านทางภาครัฐด้านการเก็บภาษีนะครับด้านการแบนเหมืองขุด Bitcoin ของจีนเองก็ตามนะครับทำให้ราคาเนี่ยเกิดความ panic แล้วก็ร่วงลงไปอย่างรวดเร็วครับซึ่งการลงทุนแบบนี้เนี่ยนะครับต่อให้ เป็นหุ้นเป็นเหรียญที่ดีเหรียญที่ไม่ดีเนี่ยนะครับมันก็มีความผันผวนที่สูงขึ้นแปลว่าต่อให้พื้นฐานมีนะแต่มันจะประเมินพื้นฐานได้ค่อนข้างยากมากเพราะว่าคนเนี่ยใช้อารมณ์เยอะนะครับพออารมณ์ปุ๊บเนี่ยมันก็มีการขึ้นเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงได้จนทำให้ขึ้นอยู่กับอารมณ์เนี่ยมากกว่าพื้นฐานของมันนั่นเองครับพอมันคาดการขึ้นลงไม่ได้ในระยะสั้นนี่นะครับท่านก็เลยไปเปรียบเทียบกับเป็นการพนันนั่นเองเนาะแล้วเนี่ยก็เชิญชวนนักลงทุนนะให้ดูว่าเฮ้ยเราเข้ามาเนี่ยเราต้องเจอความเสี่ยงอะไรบ้างนะจะได้เรามีกลยุทธ์ในการรับมือกับความเสี่ยงความผันผวนนั้นจะเป็นโฮหรือจะเป็นออกตามเทคนิคอะไรเนี่ยต้องดูให้ดีนะครับเพราะการลงทุนแบบนี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงหลายด้านมากเลยและในมุมหนึ่งคืออาจจะได้กำไรสูงเหมือนกันก็ได้นะครับสุดท้ายท่านทิ้งเอาไว้ครับท่านเป็นแนว VI นะก็บอกเลยว่าฉันยอมที่จะพลาดโอกาสทองกี่ครั้งก็ได้นะครับแต่ว่าฉันจะไม่ปล่อยโอกาสให้ทำให้ฉันหายนะเกิดขึ้นกับตัวนะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นมุมที่ ดีนะแล้วก็คมเดี๋ยวจะฝากเอาไว้แล้วกันนะครับดูแลพอร์ตลงทุนของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ตั้งกลยุทธ์ที่ดีเหมาะสมในการลงทุนขอให้คุณโชคดีกับการลงทุนคริปโตของคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะฮะและใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับ Research นะครับก็สมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยเพียงแค่เดือนละ 150 บาทเท่านั้นเองนะฮะก็จะมีบทความเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซี Bitcoin Ethereum DeFi NFT อะไรก็มาเล่าให้ฟังต่อเนื่องแล้วมีกลุ่มแชทในคุยเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.